สาวละจ้าสวยละจ้าเขาได้ไง จะรีบมาคุยกัน ทำเป็นบัวบางไม้มัวเอาแต่อายให้ใครเขาช่วยมองบุญแม่บุญด้วยดูฟุกฟุกหวยร่ำรวยด้วยเงินรักจริงทุกสิ่งไม่เอาทำเช้าให้เรารักกันรักเขาอย่าเฝ้าแต่ฝันไม่ทันการมันนานเกินรอสวยละจ้าสาวละจ้าเขาได้ไงอย่าช้ารีบมาสู่ขอ เต็มเลยค่ะแม่อยู่ทุ่งลุยลายค่ะไม่เคยเห็นเลย อันนี้เบาๆแล้วนะคะคุณแม่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเขาว่าจะไปช้อปปิ้ง นะไปช้อปปิ้งค่ะคุณแม่เดี๋ยวจะไปห้างแถวๆใกล้ๆนี่ค่ะ คุณแม่ขำอะไรคะ คุณแม่ คือแค่อยากรู้ว่าหนูเนี่ยแปลกตรงไหนคะ ค่ะคุณแม่ค่ะ เนาะ จะไป ได้ อันนี้ไม่ต้องคิดเลยว่าไอ ออดี้ที่จอดอยู่หลังบ้านนะ ว่างนะ
ตอนนี้กระจกหน้าหายไปแล้วครับ
เอางี้นะเจนะ มึงขายทิ้งให้หมดเลย มันรวยภาษาบ้านไหนวะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งรถไปก็ได้ใกล้ๆค่ะแม่ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอแดดประเทศไทยเท่าไหร่แล้ว ก็เดี๋ยวไปออกไปปะทะ UV นิดหนึ่งนะคะ ไม่ได้อ่ะ ตุกตุกไม่ได้อ่ะ เอาไง วินละกัน พี่ปลา ขอวินหน่อยค่ะ ไปนะคะเจอกันที่ห้างนะคะ